สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินจะพามาดูบ้านเดี่ยวพร้อมเรือนรับรอง หลังนี้ให้ฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสีวลีเพชรเกษม หกสิบเก้า เป็นโครงการคุณภาพจาก แลนด์แอนด์เฮ้าส์ แอบกระซิบว่าบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านไม่เคยอยู่ แต่ให้แม่บ้านมาดูแลตลอด บ้านจึงใหม่และสวยมากค่ะ หลังนี้ขนาดที่ดินประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณ สามร้อย ตารางเมตร เป็นบ้านเดี่ยว สองชั้น ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ตามมินไปดูข้างในตัวบ้านกันเถอะค่ะ บริเวณโถงชั้นหนึ่งก็จะมีโซนนั่งเล่น โซนทานอาหาร แล้วก็มีโซนทำงาน มีห้องนอนชั้นล่างหนึ่งห้อง ซึ่งมีห้องน้ำในตัว ครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุเหมาะมากๆเลยค่ะ ถัดจากห้องโถงนั่งเล่นก็จะมีห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้อง ตรงนี้โล่งโปร่งสบายมากเลยค่ะ เรือนรับรองจะอยู่ถัดจากห้องอเนกประสงค์ ตรงนี้แบ่งเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน แถมยังมีห้องน้ำในตัว สะดวกมากๆ เหมาะกับการรับแขกสุดๆไปเลยค่ะ มินจะพาขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองกันแล้วนะคะ เริ่มจากห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่กว้างมากๆ ตื่นเช้ามารับอากาศดีๆที่ระเบียง หน้าบ้านเป็นสวนบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมี walk-in closet และห้องน้ำในตัวไว้ให้อยู่แล้ว ห้องนอนเล็กฝั่งหน้าสวน ก็โล่งโปร่งสบายไม่แพ้กัน แถม built-in ในส่วนของโต๊ะทำงานและตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ห้องนอนเล็กอีกฝั่งหนึ่ง เขาออกแบบตู้เสื้อผ้า built-in และโต๊ะทำงานมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน แต่ว่าความน่ารักคือเตียงเขาออกแบบมาเป็นแบบญี่ปุ่น น่ารักมากๆเลยค่ะ ในส่วนของงานแม่บ้านทั้งครัวไทย ครัวฝรั่ง งานซักล้าง built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใครซื้อบ้านหลังนี้บอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้ม บ้านเดี่ยวสีวลีเพชรเกษม หกสิบเก้า บ้านเดี่ยวพร้อมเรือนรับรอง หน้าบ้านไม่ชนใคร อยู่ใกล้คลับเฮาส์ บ้านเดี่ยวสองชั้น ห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำ ที่สำคัญฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง ราคาเพียง สิบหกล้านสามแสน บาท ใครสนใจติดต่อมินได้เลยนะคะ